สวัสดีค่ะ สิงคโปร์แอร์ไลน์แถลงการณ์แล้วเหตุลงจอดฉุกเฉินที่สุวรรณภูมิมีผู้เสียชีวิต สายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ประกาศแถลงการณ์เป็นเหตุสาเหตุเที่ยวบินของสิงคโปร์แอร์ไลน์ เอส คิว สามสองหนึ่ง ขอลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมิ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พคหกเจ็ด จากกรณีข่าวเครื่องบินของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เที่ยวบินของสิงคโปร์แอร์ไลน์ เอส คิว สามสองหนึ่ง ขอลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมิ เหตุตกหลุมอากาศจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า สามสิบ คนและเสียชีวิต หนึ่ง คนล่าสุดสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ได้ออกแถลงการณ์ชี้แจงและแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระบุว่าประกาศจากสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เที่ยวบินของสิงคโปร์แอร์ไลน์ซึ่งปฏิบัติการจากลอนดอน ฮีทโธรว์ไปยังสิงคโปร์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พคหกเจ็ด เผชิญกับสภาพอากาศแปรปรวนอย่างรุนแรงระหว่างเส้นทาง เครื่องบินลำดังกล่าวจึงต้องเปลี่ยนเส้นทางเพื่อลงจอดฉุกเฉินยังกทม และลงจอดเมื่อเวลา สิบห้าจุดสี่ห้า น.ตามเวลาท้องถิ่นเรายืนยันได้ว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต หนึ่ง ราย บนเครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามร้อย อี อาร์ ซึ่งบนเครื่องบินนี้ยังมีผู้โดยสารทั้งหมด สองร้อยสิบเอ็ด คนและลูกเรือ สิบแปด คน สิงคโปร์แอร์ไลน์ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต สิ่งสำคัญอันดับแรกของเราคือการให้ความช่วยเหลือที่เป็นไปได้ทั้งหมดแก่ผู้โดยสารและลูกเรือทุกคนบนเครื่องบิน เรากำลังทำงานร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นในประเทศไทยเพื่อให้ความช่วยเหลือทางแพทย์ที่จำเป็นและส่งทีมงานไปที่กรุงเทพเพื่อให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมที่จำเป็น ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณทีนิวค่ะ